สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจติดต่อสั่งซื้อสินค้าได้ที่ เฟซบุ๊ก พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ เรื่องราวเรื่องนี้นะครับมันย้อนไปนะครับประมาณสัก แปดถึงเก้า ปีก่อน เป็นเรื่องราวของคุณเล็กนะครับคุณเล็กเนี่ยเขาส่งเรื่องนี้มานานแล้วแล้วผมก็ไม่ได้มีโอกาสได้นำมาเล่าสักทีหนึ่งนะครับเรื่องของคุณเล็กเนี่ยคุณเล็กเป็นคนเป็นผู้หญิงนะนะครับ ย้อนไปเมื่อ แปดถึงเก้า ปีก่อนเนี่ยคุณเล็กเนี่ยมีแฟนอยู่คนหนึ่งเขาชื่อว่าออส สองคนเนี่ยคบกันประมาณสักหกเดือนรู้จักมักจีกันโดยการที่เพื่อนๆน่ะติดต่อให้กันเนื่องจากว่าทั้งคู่เนี่ย มันผิดหวังจากความรักมาทั้งคู่เลยนะครับจนให้สองคนเนี่ยโคจรมาพบกัน คุณเล็กเองก็ตอนนั้นนะก็พยายามดูคุณออสอยู่พักใหญ่ๆ คุณออสน่าจะเป็นคนที่บุคลิกนิสัยเนี่ยเป็นคนเงียบๆนะแล้วก็จะไม่ค่อยพูดค่อยจาแต่ถ้าวันไหน นะครับได้อยู่กับเพื่อนๆหรือได้ดื่มได้ดิ้งกันเนี่ยนะครับจะเป็นคนที่คุยสนุกมาก ซึ่งนิสัยสองขั้วเนี่ยมันต่างกันเลยนะครับ แต่ว่าคุณเล็กเองก็เห็นความดีความสม่ำเสมอของคุณออสมาตลอดกับการที่ไปรับไปส่งพูดจาดีแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการเอ่อ entertain การเข้ากับครอบครัวของคุณเล็กเนี่ยก็เข้ากันได้ดีนะครับ แล้ว การคบกันในครั้งนั้นอ่ะมันก็เริ่มจะเปิดใจซึ่งกันและกันนะฮะ จนสุดท้ายทั้งคู่เนี่ยฮะก็ได้อยู่ด้วยกันนะโดยการผูกข้อไม้ข้อมือกันนะครับก็อยู่ด้วยกันนะครับ พออยู่ด้วยกันเนี่ยได้สักประมาณสักตั้งแต่คบกันมาจนถึงตอนนั้นอ่ะประมาณสักหนึ่งปีเต็มๆออสก็เลยเล่าให้ตัวกับ เล็กฟังว่าเขาเองเนี่ยในทุกๆปีมันจะมีงานเลี้ยงรุ่น นะครับเพราะหลังจากที่จบมหาลัยมาเนี่ยทุกๆปีเลยเนี่ยประมาณสักเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเขาจะจัดงานเลี้ยงรุ่น แล้วก็เป็นรุ่นที่ออสเนี่ยจะต้องไปในทุกปี แต่ออสเนี่ยในครั้นอดีตเนี่ยเหมือนสนิทกันมากขึ้นน่ะก็เลยเล่าเรื่องเก่าๆให้ฟังว่า ก่อนหน้านั้นที่จะมาเจอกับเล็กเนี่ยเขาก็มีแฟนนะ แล้วก็เป็นเรียนมาด้วยรุ่นเดียวกัน แต่ว่าเลิกลากันไป สองสาม ปีแล้ว แล้วก็ไม่ได้ติดต่อไม่ได้คบหากันแล้ว ก็เลยเล่าให้ฟังว่าหนึ่งในนั้นน่ะก็มีคนชื่อฝนซึ่งก็อยู่รุ่นเดียวกัน นะ การเล่าในครั้งนั้นน่ะมันทำให้ไปสะกิดใจผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่ง เมื่อคุณจะไปงานเลี้ยงรุ่น แล้วจะต้องไปเจอกับคนชื่อฝนนี่ด้วยหรือเปล่าซึ่งก็เป็นแฟนเก่ากัน นะครับแล้วเวลาที่ออสดื่มเนี่ยก็จะเป็นคนที่คุยเยอะ นะฮะเป็นคนที่ entertain เพื่อนๆคุยสนุกคุยเฮฮา ซึ่งตัวของเล็กเองเนี่ยเวลาเจอออสนะครับ ตอนที่กำลังกึ่มๆเมาๆหน่อยๆเนี่ย คุยเนี่ยมันดูมีเสน่ห์มันดูพูดจาหยอกล้อมันดูเป็นกันเองซึ่งเสน่ห์ตรงนั้นน่ะ มันทำให้เล็กเนี่ยรู้สึกได้ว่าออสเนี่ยเออเป็นคนอารมณ์ดีนะ เวลาที่ดื่มไปแล้วเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ไปหาเรื่องหาราวกับใคร จึงมีความรู้สึกว่าเฮ้ยงานเลี้ยงรุ่นเนี่ย ถ้าออสจะไปเนี่ยเขาอยากไปด้วยจังเลยเพราะว่า เขารู้สึกว่าแฟนเขาเนี่ยจะต้องกลับไปเจอแฟนเก่า นะฮะก็เลยพูดกับออสไปตรงๆว่าเราขอไปด้วยได้ไหม นะฮะ ตัวออสบอกว่าไปได้สิเพราะว่าเราก็คิดว่าจะชวนเธอไปแหละ เพราะว่างานเลี้ยงรุ่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็พาแฟนกันมานะ แล้วก็นั่งร่วมกันนะครับแล้วมันก็เป็นงานที่สนุกสนานประจำปีทุกๆปีเลยนะครับ ตัวของพี่เล็กเองก็บอกโอ้ก็ดีใจที่แฟนตัวเองเนี่ยไม่ปฏิเสธนะ เออวันนั้นมันก็เกิดขึ้นนะครับ พอถึงงานเนี่ยในวันงานนะครับ ตัวพี่ออสเองเขาก็พาพี่เล็กไป นะฮะก็ไปถึงก็สั่ง นั่งคุยกับเพื่อนๆก็แนะนำเนี่ยแฟนเราเองอ่าชื่อเล็กนะครับเล็กก็สวัสดีเนื่องจากว่าตัวเล็กเองเนี่ยเป็นรุ่นน้องนะครับ ก็สวัสดีคนนั้นก็สวัสดีคนนี้ จนไปถึงไปสวัสดีคนชื่อฝน ซึ่งณตอนนั้นนะฝนเนี่ยก็เลิกลากับออสมานานแล้ว แต่ฝนเนี่ยมันกลายเป็นเพื่อนกันร่วมรุ่นกัน แม้จะเคยรักกันแล้วก็เลิกกันไป ฝนก็มาเจอออสก็เข้ามาโอบออสนะต่อหน้าเล็กเลย ซึ่งวันนั้นน่ะเล็กรู้สึกไม่พอใจ แต่เนื่องด้วยแฟนตัวเองนะก็แบบก็มีเพื่อนมานั่งกันเยอะนะครับก็ไม่ค่อยแสดงอาการอะไรมากมาย หลังจากนั้นมาก็นั่งดื่มนั่งกินกันไปก็มีดนตรีเล่นด้วยนะครับ ทีนี้เริ่มจะ ตึงๆกันแล้วเริ่มเมากันแล้วนะครับ ตัวออสเองก็คุยนั่นคุยนี่สนุกเฮฮา จนน้ำฝนเนี่ยเขาก็ ยกแก้วเข้ามาอีกโต๊ะหนึ่งมานั่งร่วมโต๊ะด้วย นะฮะ ฝนเขาก็เลยพูดถึงเรื่องอดีต แล้วก็พูดว่าเฮ้ยจำได้ไหมออสตอนที่ออสมาจีบเราอะ อย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งเพื่อนทุกคนเนี่ยคุยกันแบบสนุกสนานถึงเรื่องความรักระหว่างออสกับฝน แต่หารู้ไหมว่าหนึ่งในนั้นเนี่ย มันมีเล็กนั่งอยู่ด้วย ซึ่งก็คิดว่าเออเพื่อนๆก็สนุกกันแล้วพอมันเป็นเรื่องอดีตแล้วสี่ปี สามสี่ ปีแล้วนะครับมันก็ไม่น่าจะมาคิดอะไรมากแต่มันไปสะกิดใจกับคนคนหนึ่งซึ่งนั่งอยู่ตรงนั้นก่อนหน้าที่จะมาที่มหาลัยที่สถานที่แห่งนี้แล้วกันนะครับระยะทางจากบ้านตัวเองเนี่ยที่เดินทางมาเนี่ยอยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะครับทำงานอีกจังหวัดหนึ่งแล้วก็ข้ามจังหวัดมาอีกจังหวัดหนึ่งเพื่อจะมางานเลี้ยงรุ่นณเวลานั้นเล็กก็ดึงแขนออสออกมาแล้วก็พูดว่าพี่หนูอะไม่ชอบให้พี่ไปคุยเรื่องนี้เลยอะเพราะหนูรู้สึกว่าพี่คุยเนี่ยมันสะเทือนถึงหนูอะหนูรู้สึกไม่ค่อยชอบอะพี่เพราะว่าเรื่องในอดีตอะแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพี่กับเขาอะหนูไม่ชอบมากเลยแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ออสเนี่ยดุใส่พี่เล็กออสก็บอกว่าเล็กเล็กต้องฟังนะทุกวันนี้มันกลายเป็นเพื่อนกันไปหมดแล้วแล้วก็ไม่มีใครคิดอะไรต่อกันอันนี้มันเป็นเรื่องเล่าซึ่งมันเป็นครั้งหนึ่งที่เราเคยคบกันและตอนนี้เราเลิกกันไปแล้วแล้วตอนนี้ฝนเขาก็มีแฟนอยู่แล้วซึ่งในวันนั้นน่ะเสียงมันดังกว่านี้นะฮะทำให้เล็กเนี่ยรู้สึกเสียใจแล้วก็น้ำตาคลอเลยแล้วก็บอกว่าถ้าคิดจะคุยกันเรื่องนี้ต่อไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเล็กไปหาโรงแรมนอนนะตัวของออสบอกจะไปหาโรงแรมนอนได้ไงมันยังไม่ได้จองห้องเลยอะไรเงี้ยก็กะว่าเดี๋ยวจะนั่งดื่มอีกสักชั่วโมงนึงเพราะโรงแรมแถวเนี้ยก็มีแล้วตัวของเล็กเขาไม่เคยมาแถวนี้จะไปนอนที่ไหนอะไรเงี้ยเกิดเถียงกันไปเถียงกันมาสุดท้ายแล้วเล็กเนี่ยก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำต้องบอกว่ากุญแจรถกระเป๋าตังอะไรต่างๆเนี่ยเก็บไว้ที่เล็กหมดเลยนะในวันนั้นน่ะเล็กก็เดินกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่พวกที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยรวมถึงมีผู้หญิงที่นั่งอยู่หลายๆคนเนี่ยก็คุยกันเรื่องเดิมๆนะครับคนเมาจะคุยอะไรไงมันก็คุยเรื่องในอดีตเดิมๆนะครับที่เคยผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาไอ้นั่นเป็นอย่างนี้ไอ้นี่เป็นอย่างนั้นนะครับสุดท้ายมันก็วนเวียนมาถึงฝนก็มีคนแซวว่าไอ้ฝนเฮ้ยตอนนั้นคบกับออสเป็นไงบ้างวะเออมึงกลายเป็นเพื่อนกันอยู่ดีมาเป็นแฟนรู้สึกยังไงซึ่งเรื่องราวแบบนี้มันไปสะกิดเตือนใจเล็กอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายตัวพี่เล็กเนี่ยตัดสินใจเดินออกมานะครับแล้วก็มาที่รถตัดสินใจขับรถออกมาจากงานเลี้ยงรุ่นนั้นเลยตัวเขาเองเนี่ยก็ขับมาเรื่อยๆขับมาเรื่อยๆจนไปเจอโรงแรมแห่งหนึ่งนะด้วยความที่โมโหด้วยความโกรธความงอนก็กะว่าเฮ้ยเดี๋ยวยังไงแฟนก็มาง้อ ก็ตัดสินใจเข้าไปที่โรงแรมแห่งนี้ ณเวลานั้นน่ะประมาณสัก สามสี่ ทุ่มเนี่ยไม่ดึกนะเพราะว่างานเลี้ยงรุ่นน่ะมันจะจบลงประมาณสักห้าทุ่มก็เลิกแล้ว ก็กะว่าเฮ้ยไปหาที่พักสงบจิตสงบใจสักพักหนึ่ง แต่ยังไงถ้าเกิดว่าเขาโทรมาง้อเนี่ยเออเราก็จะแบบ จะแกล้งวางฟอร์มว่าเออแบบโกรธนะพูดไปแล้วทำไมไม่เชื่อกันอะไรประมาณนี้ สุดท้ายก็เข้าไปที่เคาน์เตอร์โรงแรมแห่งนี้ นะ ก็ไปถามว่าน้องคะมีห้องพักไหม น้องผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ในเคาน์เตอร์เขาบอกว่า เออมันมีอยู่เหลืออยู่ห้องเดียวอะนะครับเพราะว่าวันนี้มันเป็นงานเลี้ยงรุ่น ซึ่งงานเลี้ยงรุ่นที่จัดในสถานที่แห่งนี้ มันไม่ใช่แค่รุ่นนี้นะมันก็มีอีกหลายๆรุ่นที่จัดพร้อมๆกัน เขาก็มาใช้โรงแรมเหมือนกัน ซึ่งน้องคนนี้ก็จะรู้ดีว่าถ้าถึงงานเลี้ยงรุ่นเนี่ยโรงแรมจะเต็ม แต่คำพูดของน้องคนนี้บอกว่ามันเหลืออีกห้องเดียว นะฮะซึ่งก็ไม่ลังเล ตัวของเอ่อพี่เล็กก็เลยบอกว่าเหลืออยู่ห้องเดียวพี่ขอห้องนั้นแล้วกัน น้องก็อ้ำอึ้งนิดหน่อยแล้วก็พูดว่า ห้องนั้นมันยังไม่ค่อยได้ทำความสะอาดนะพี่ถ้าเกิดว่าพี่เข้าไปแล้วมันอาจจะมีกลิ่นอับอะไรเงี้ยเพราะว่าห้องเนี้ยจริงๆไม่ได้เปิดใช้นานแล้ว ปกติจะเก็บทำเป็นห้องเก็บของแต่เนื่องจากโรงแรมมันเต็มเนี่ย ถ้าพี่อยากพักจริงๆอ่ะหนูจะเปิดให้พัก นะครับ ได้ได้ได้พี่ขอนอนแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงแหละตอนเนี้ยพี่ทะเลาะกับแฟน พี่ก็อยากขึ้นไปนอนพักผ่อนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแฟนโทรมาเดี๋ยวแฟนมารับพี่เดี๋ยวพี่ก็จะออกไปแค่นั้นเอง นะครับอ๋อถ้าเกิดชั่วคราวแบบนั้นได้พี่เพราะหนูเกรงใจ หนูจะลดราคาให้พี่แล้วกัน นะครับวันนั้นห้องตรงนั้นน่ะประมาณสัก หนึ่งพัน บาท แต่น้องเนี่ยเขาลดราคาให้เหลือห้าร้อยเองนะ นะฮะ ก็ น้องคนเนี้ยนะฮะก็กดลิฟต์ไปแล้วก็บอกว่าห้องเนี่ยมันอยู่ชั้นห้านะ แล้วพี่เดินไปสุดทางซ้ายมือจะเป็นห้องของพี่ ตอนนี้พนักงานที่ยกกระบงกระเป๋าเนี่ยปกติที่โรงแรมนี่มันก็ไม่มีนะพี่ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยโรงแรมที่อยู่ตรงเนี้ยส่วนมากเขาจะขึ้นลิฟต์ไปกันเอง นะครับเพราะว่าพนักงานตอนที่เกิดเหตุต่างๆเนี่ย มันก็ลาออกไปบ้างอะไรกันบ้างอะไรครับก็พูดไปทำนองนี้นะครับ ตัวของพี่เล็กก็ไม่ได้คิดอะไรมากเนื่องจากอารมณ์โมโหอารมณ์โกรธ มันนึกถึงแฟนมากกว่า ก็ขึ้นไปบนห้องนะครับก็เดินไปจนสุดทางเลย ห้องสุดท้ายจริงๆสักพักแกก็ไขกุญแจเข้าไปแก๊ก สิ่งแรกที่ตามมาก็คือ มันมีกลิ่น นะครับอับมาจริงๆ เหมือนที่น้องบอกเลย นะครับก็อ่ะโอเคกลิ่นอับก็กลับนะครับก็เข้าไปเสียบไฟเปิดสวงสวิตช์เปิดแอร์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แล้วมันก็เป็นจริงอย่างที่น้องพูดว่า มันน่าจะไม่มีใครพักมานานกับห้องนี้ สาเหตุที่รู้ก็เพราะว่า น้ำที่มันอยู่ในห้องน้ำเนี่ยมันเหมือนมันแห้งจนแบบว่า พื้นเนี่ยมันแห้งแบบแห้งติดเลยอะนะครับเราจะรู้ได้เลยว่าไอ้พื้นแบบนี้มันไม่มีความชื้นหลงเหลืออยู่แล้วมันแห้งสนิท นะครับแล้วเดินเข้าไปด้านในเนี่ยนะฮะเจอห้องน้ำขวามือซ้ายเป็นเตียง เตียงเองเนี่ยก็รู้สึกว่าผ้าเนี่ยแทบจะไม่ได้เปิดถูกถูกเปิดออกเลย แต่ก็พับเขาจัดเรียบร้อยนะเป็นปกติเลย ในวันนั้นก็ไม่คิดมากอะไรฮะ ก็เข้าไปล้างหน้าล้างตาเปิดก๊อกน้ำเนี่ย มันเหมือนท่อน้ำเนี่ยมันอั้นมากนะครับมัน แล้วก็เป็นน้ำไหลลงมานะซึ่งแบบมันเหมือนการไม่ได้เปิดใช้นานนะฮะ ก็เสร็จสับเรียบร้อยก็นอนแล้วก็เอาโทรศัพท์วางก็กะว่าเดี๋ยว ออสต้องโทรมาแน่ๆนะครับ ก็นอนบนเตียงโดยที่แบบเปิดแอร์ฉ่ำๆนะครับแล้วก็ไม่ได้เอาผ้าห่มเนี่ยมาห่มตัวเองหรอกก็นอนอยู่บนเตียงนะครับต้องบอกว่าเตียงเนี่ยมันอยู่กลางห้องเลยนะ อ่านะครับอยู่กลางห้องเลย ตัวพี่เล็กเองก็นอน นะคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรต่างๆนานาแล้วก็รู้สึกว่าความเย็นเนี่ย มันเริ่มจะเย็นมากขึ้น พอเย็นมากขึ้นเนี่ยแกก็จะเคลิ้มๆจะหลับ จนตัวเองรู้สึกว่า มันหลับไปแล้ว นะครับ ในขณะที่ตัวเองคิดว่าตัวเองหลับไปแล้วเนี่ย มันมีเสียงจากประตูเนี่ยมันดังเข้ามาโครม มันเหมือนคนเนี่ยถีบประตูเข้ามาแต่เขาไม่รู้ว่าเขาฝันหรือเรื่องจริง แต่เขาคิดว่าเขาฝัน สิ่งที่ปรากฏก็คือ ตัวเขาเนี่ยนอนอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วมีผู้ชายกับผู้หญิงสองคนเนี่ยอยู่ในสภาพเปลือยกายทั้งคู่ นอนทั้งซ้ายทั้งขวา ระหว่างเธอระหว่างพี่เล็ก แล้วผู้หญิงคนนี้ก็พูดว่าที่ถีบประตูเข้ามา มึงอ่ะมีชู้กับผัวกูเหรออะไรประมาณเนี้ย สุดท้ายผู้ชายที่อยู่ข้างๆพี่เล็กก็ผลักพี่เล็กอ่ะ นะครับลงไปใต้เตียงลงไปใต้เตียงนะครับพี่เล็กก็ในขณะนั้นก็รู้สึกตกใจแล้วก็เฮ้ยอะไรวะ มันเรื่องจริงนี่หว่าก็เลย พลิกตัวฮะ มุดเข้าไปใต้เตียง พอมุดเข้าไปใต้เตียงแล้วมันไม่ใช่แค่คนเดียว ระหว่างที่มุดลงไปเนี่ย มันมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งเนี่ยมุดลงไปใต้เตียงด้วย แล้วก็อยู่ในอาการสั่น กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว นะฮะแล้วก็มีเสียงผู้ชายเนี่ยตะโกนว่าเฮ้ย อย่าทำอยาอยาอยาเสียงปั้งปั้ง สองนัด นะครับแล้วก็เสียงเงียบไปเลยบนเตียง และสิ่งที่ปรากฏก็คือมีเลือดเนี่ยไหลหยดลงมาเมะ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  โดยที่พี่เล็กเนี่ยไปอยู่ใต้เตียงแล้วสายตาก็มอง ออกไปที่เลือดที่มันหยด และด้านหลังของพี่เล็ก ก็มีเสียงผู้หญิงร้องไห้ <laughs> อย่าทำหนูนะอย่าทำหนูนะหนูกลัวหนูกลัวอย่าทำหนูนะอย่าทำหนูนะแล้วสักพักหนึ่งเสียงร้องไห้ก็เป็นเปลี่ยนเป็นเสียงว่า มึงออกไป แล้วก็ผลักตัวพี่เล็กออกมานะฮะและณขณะนั้นสิ่งที่ปรากฏก็คือ ภาพที่เห็นก็เป็นภาพที่ ผู้หญิงคนที่ถือปืนฮะ ซัดรัวเลยตุ้ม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 ในขณะที่ อยู่บนเตียง นะฮะยิงไปบนเตียงเนี่ยฮะแล้วก็กะว่าจะไปโดนผู้หญิงที่อยู่ใต้เตียง แล้วมันก็มีเสียงร้อง แล้วก็ สิ่งที่พี่เล็กหันกลับไปทีก็คือ เป็นภาพที่ผู้หญิงอยู่ใต้เตียงอ่ะ โดนยิง แต่สิ่งที่โดนยิงก็คือ เข้าขมับเลยฮะ จะด้วยความแม่นหรืออะไรก็ไม่รู้แต่มันยิงเข้าขมับ แล้วเลือดมันก็ค่อยๆไหลนอง และสิ่งที่มันปรากฏก็คือเลือดของผู้ชายที่อยู่บนเตียงกับเลือดผู้หญิงที่อยู่ใต้เตียง มันมารวมกัน นะครับพี่เล็กเนี่ยนอนตัวสั่นอย่างนั้น แล้วก็ มองทั้งบนเตียง แล้วก็มอง ทั้งใต้เตียง และสักพักผู้หญิงคนนี้ก็ตะโกนว่า มึงไม่เกี่ยว มึงออกไป และสิ่งที่พี่เล็กเนี่ยค่อยๆคลานจากตรงนั้นมา พยายามจะออกจากเตียงเนี่ยนะครับใต้เตียงออกมา แล้วมันก็มีมือที่อยู่ใต้เตียงเนี่ยจับแขนพี่เล็กแล้วก็บอกว่า อยู่ด้วยกันก่อนอย่าออกไปอยู่ด้วยกันก่อนอย่าออกไปเดี๋ยวโดนยิง และภาพภาพนั้นมันก็มีเสียง ที่พูดออกมาพร้อมกับเลือด ที่มันทะลักออกจากปาก อยู่ด้วยกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อนแล้วก็จับ พี่เล็กกรีดลั่นไป กลัวแล้วกลัวแล้วเสียงโทรศัพท์ดัง นะครับนั่ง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 ตั้งตั้งเป็นเพลงเพลงหนึ่งแล้วกันดัง ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ตรงนั้น มันมาลายหายไป พี่เล็กก็คิดว่าตัวเองฝัน แต่สิ่งที่มันไม่ใช่ฝันก็คือ ตัวของพี่เล็ก ไปอยู่ที่ใต้เตียงฮะ แล้วเสียงโทรศัพท์ที่วางไว้หัวเตียงเนี่ยมันดัง มันดังตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้แต่มีความรู้สึกว่าเสียงมันดังแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันหายไปหมดตัวเองก็ตกใจว่ากูมาอยู่ใต้เตียงแล้วอยู่ในสภาพที่หวาดกลัวจริงๆพยายามจะ กระเถิบตัวออกมาจากใต้เตียง กระเถิบมากระเถิบมากระเถิบมา ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นในขณะที่โทรศัพท์ยังดังอยู่ เห็นเป็นขาคู่หนึ่ง ยืนอยู่ ขาคู่นี้ขาวซีดเลย และระหว่างที่เห็นขาตัวเขาก็ตกใจผงะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือขายังยืนอยู่ แต่หัวมัน คว่ำลงมา แล้วก็ตาทั้งสองข้างเนี่ยมันมองไปที่พี่เล็ก แล้วก็พูดคำว่า มึงไม่เกี่ยวมึงออกไป เท่านั้นแหละฮะ พี่เล็กเนี่ยทุบเตียงตุ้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 งช่วยด้วยช่วยด้วยผีหลอกช่วยด้วยช่วยด้วยผีหลอก นะครับจนตัวเขาเองเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาจะเป็นลมอ่ะ เขารู้สึกได้เลยว่าเขาจะเป็นลมแล้วเขารู้สึกว่าเขาเป็นลมแน่ๆฮะ จนตัวเขา นิ่งไป และเสียงอีกเสียงหนึ่งมันก็เป็นเสียงไขกุญแจออกมาจากในห้อง ไขมาตึ้งปรากฏว่าสิ่งที่เจอก็คือ ตัวพี่ออส กับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับคือเพื่อนคนนี้รู้ว่าเนี่ยแฟนเองเนี่ยขับรถออกไปแล้วก็ไม่รู้ว่าไปนอนโรงแรมไหนอะไรเงี้ยต้องหาไม่เจอแล้วพี่ออสเองเนี่ยโทรศัพท์มาหาเป็นหลายรอบมาก สุดท้ายจึงออกมากับเพื่อนแล้วก็คิดว่าเฮ้ยแฟนคงหนีไปไหนหรือเปล่า ก็ตะเวนหาปรากฏว่าไปเจอรถจอดอยู่ที่โรงแรมแห่งนี้ ก็เลยไปถามที่เคาน์เตอร์ว่า มีคนลักษณะนี้แบบนี้มานอนไหม นะครับเคาน์เตอร์เขาเลยบอกว่าเนี่ยมานอน เขาบอกว่าเขามารอแฟนเขาเดี๋ยวแฟนเขาจะมาง้ออะไรประมาณนี้นะครับสุดท้ายจึงได้รู้ความจริงจึงขึ้นไปที่ห้องห้องนี้ เคาะประตูอยู่พักใหญ่ๆไม่เปิด จนเพื่อนของพี่ออสลงมาที่เคาน์เตอร์มาขอกุญแจไขเข้าไป สุดท้ายภาพที่เห็นก็คือ เป็นภาพที่ตัวของพี่เล็ก อยู่ใต้เตียง แล้วก็แน่นิ่งไปแล้ว แล้วก็ค่อยๆดึงออกมานะครับสุดท้ายแล้วพอมีสติก็โผกอดพี่ออสแล้วก็บอกว่า หนูกลัวพี่ผีหลอกในห้องนี้มีผี นะพี่ออสก็ค่อยๆประคองกันลงมานะ หลังจากนั้นมาเดินมาที่เคาน์เตอร์ตามนั้นเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าตัวของพี่เล็กเนี่ยเมาหรือเปล่าหรือพูดความจริงหรือจะอะไรยังไงนะครับแต่ในวันนั้นเขาลงความเห็นว่า น่าจะเรียกร้องความสนใจแฟนหรือเปล่าเพราะว่ากำลังโกรธอยู่ นะฮะแต่พี่เล็กก็ยืนยันว่าเขาเจอจริงๆนะครับ สุดท้ายทั้งสามคนก็ออกจากโรงแรมนี้มานะฮะแล้วคนที่เป็นผู้ชายที่ตามมาคือเพื่อนพี่ออสบอกว่าที่โรงแรมนี้มันมีข่าวอยู่นะ ว่ามีการฆ่ากันเสียชีวิตอะแต่ก็ไม่รู้ว่าห้องไหนเพราะว่าโรงแรมเนี่ยมันมีข่าวว่า ภรรยาหลวงเนี่ยจับได้ว่าสามีตัวเองอะไปมีน้อย แล้วก็รู้มานานแล้วสุดท้ายแล้วทนไม่ไหวก็เลยไปเอาปืนมา แล้วก็ยิงเสียชีวิตทั้งคู่ แต่จะด้วยอะไรก็ไม่รู้ในวันนั้นน่ะ ทำไปรู้สึกผิดหรือกลัวคุกกลัวตารางหรือกลัว คนจับได้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผู้หญิงคนนี้ก็ตัดสินใจยิงตัวเองเสียชีวิตไปด้วยในวันนั้น เหตุการณ์วันนั้นจึงมีคนเสียชีวิตสามศพแต่ก็ไม่รู้ว่าห้องไหน นะครับนี่คือคำบอกเล่าจากเพื่อนของพี่ออส แล้วก็อยู่ในอารมณ์ของพี่เล็กที่หวาดกลัวตลอดเวลา สุดท้ายเหตุการณ์วันนั้น กับงานเลี้ยงรุ่นในวันนั้น จึงเป็นงานเลี้ยงรุ่นที่น่ากลัวที่สุดสำหรับพี่เล็ก และพี่เล็กก็คบกับพี่ออสได้สัก สามสี่ ปีสุดท้ายสองคนนี้ก็ไปด้วยกันไม่ได้ นะครับก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยเลิกกันและพี่เล็กก็เลยบอกว่านี่คือเหตุการณ์หนึ่งที่มันเกิดกับตัวเขาจริงๆและในวันนั้นน่ะเขารู้สึกกลัวมากนะครับเวลาที่เขาได้ยินเสียงใครพูดเสียงดังๆใส่เนี่ย เขาจะมีความรู้สึกเขากลัว นะครับเหมือนคนตะคอกใส่นิดนึงเนี่ยจะรู้สึกกลัวแล้วดูหนัง สงครามเกี่ยวกับการยิงกันอะไรกันเนี่ยเขาจะไม่อยากดูเลย เพราะว่ามันยังหลอนไปจนทุกวันนี้นะครับ นี่คือเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นกับพี่ท่านหนึ่งที่ส่งเรื่องนี้มานะครับ